คุณเคยไหมครับ แค่คิดจะเริ่มต้นใหม่ สมองก็เอาความเจ็บเก่ามาเตือน มันไม่ได้ผิดหรอกครับ เพราะสมองไม่เคยเจ็บ แต่นั่นแหละครับ ที่เป็นปัญหา เพราะเรากำลังเอาอดีตมาใช้ตัดสินปัจจุบันโดยไม่รู้ตัว สมองเท่ากับเครื่องบันทึกความเจ็บ สมองของเรามีหน้าที่หนึ่งคือจำเพื่อเอาตัวรอด ถ้าเคยล้มเหลว ถ้าเคยถูกปฏิเสธ ถ้าเคยอาย สมองจะจดไว้หมด แล้วเวลาคล้ายๆแบบนั้นเกิดขึ้นอีก มันจะส่งสัญญาณเตือน ระวังนะ มันอาจจะเจ็บเหมือนเดิมอีกก็ได้ ปัญหาคือ สมองจำแต่เหตุการณ์ สมองไม่รู้ว่าตอนนี้คุณเติบโตขึ้น มันไม่รู้ว่าคุณผ่านเรื่องยากมาได้กี่ครั้ง หรือคุณเข้าใจตัวเองมากขึ้นแค่ไหน เพราะสมองจำภาพจำไม่ใช่พัฒนาการ นั่นคือเหตุผลที่เราเริ่มต้นใหม่ได้ยาก ไม่ใช่เพราะเรายังเจ็บ แต่เพราะสมองยังกลัว
ฟังสมองแต่ไม่จำเป็นต้องเชื่อ เราไม่สามารถลบความทรงจำเจ็บปวดออกได้ แต่เราสามารถวางมันไว้ และบอกตัวเองว่า ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้ว ทุกครั้งที่กลัว ลองถามตัวเองว่า ความคิดนี้มาจากวันนี้ หรือมาจากวันนั้น แยกให้ออก แล้วค่อยเลือกว่าจะเชื่อไหม สมองไม่เคยลืมเจ็บ แต่คุณไม่ต้องใช้มันตัดสินทุกเรื่องในชีวิต ความเจ็บปวดเป็นข้อมูล ไม่ใช่คำตัดสิน ถ้าคุณอยากใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจไม่ใช่ความกลัว กดติดตามไว้เลยครับ ที่นี่คือ รู้ไว้ไม่โง่ แล้วเจอกันในคลิปหน้า